สวัสดีครับผมแบตโหลดเตี้ยครับผมไม่ได้ทำคลิปอาหารมานานมากครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อนะฮะที่ผมจะมาทำเมนูอ่ะไม่ได้ทำครับมีเชฟนะครับผมผมจ้างเชฟมาจากตุรกีครับผมเชฟคนนี้บอกได้เลยว่าระดับต้นๆเลยฮะของประเทศเขานะครับวันนี้ก็จะนำเสนอด้วยเขาเรียกว่าผักขมได้ไอเดียมาจากช่องกินแหลกแดกกระจายนะครับผมเขาไปถ่ายรีวิวมาในคลิปเรียวเขานะฮะผมก็เลยเอ๊ยอยากกินอยากลองผมก็เลยโทรหาเขานะครับว่ากินกลางว่าเอ๊ะอยากได้อันนี้มาทำเมนูให้กินหน่อยได้ไหมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่ารสชาติแล้วก็หน้าตาของเมนูนี้จะรังสรรค์สวยแค่ไหนขอเชิญเชฟครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชฟสวัสดีเชฟโอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครั้บ
ยอ่ะแนะนำตัวหนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมธนพัฒน์อรไม้ครับกินแหลกแดกกระจายครับผม
โอ้เชฟเชฟเบียร์เชฟเบียร์
วันนี้รับหน้าที่เป็นเชฟนะฮะมือหนึ่ง
โอ้
มือสองดีกว่ามือหนึ่งก็อยู่ข้างใน
มือสอง มือหนึ่งตัดตัดคลิปอยู่
<laughs> ตัดคลิปอยู่ครับมือหนึ่งผมเป็นมือสอง
โอ้ จะทำเมนูอะไรก่อนครับวันนี้
อันนี้ก็มีไข่เจียวก่อนไข่เจียวนี้
ไข่เจียวก่อน
ก็จะแปลกหน่อยนะสีสัน
อ่ะโชว์โชว์หน่อยฮะโชว์กล้องนิดนึง
สีสีสันก็จะแปลกนิดนึงนะ
อันนี้เป็นสูตรสูตรสูตร
สูตรเฉพาะนะครับ
ที่เราเรียนมาจากตุรกีใช่ไหมฮะ
ตุรกีครับผมอันนี้เรียนมาจากตุรกีเลยก็จะใส่พริกป่นหน่อยๆเพื่อเพิ่มความแซ่บ
โอ้เรียนมาเรียนมา อ๋อเพิ่มรสชาติความเผ็ด
ความแซ่บความเผ็ดร้อนนิดนึงฮะแต่มีความหอมอร่อย
อืม อ่ะ อ่ะไหนพูดว่ามาทำเพลงจุดไฟเลยครับผมเชฟ
ของพริกเผานะครับอ่าจุดไฟก่อนนะครับอันนี้เป็นเมนูออเดิร์ฟนะ
กระเด็นไหมครับเชฟเนี่ยกระเด็นไหมครับ
นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับผม
นิดหน่อยมันฟงใส่เราไหมครับ
ไม่ฟุ้งครับไม่ฟุ้ง
ไม่ฟงไม่ฟงนะ
ครับน้ำมันแล้วนะครับหลบหน่อยนะฮะหลบหน่อย
อ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ นะครับผม
ทำเพื่อ
เพื่ออะไรครับเชฟเนี่ยนี่เรียนมาจริงหรือว่าจับฉลากได้เนี่ยเชฟ
เรียนมาจริงครับเรียนมาจริง
เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โห
สิบปีเต็มๆครับที่อยู่ตุรกี
ทำอะไรฮะ
ก็ทำนี่แหละครับทำอาหารนี่แหละ
อ๋อผมนึกว่าเก็บขยะสิบปีก่อนจะผันตัวเป็นเชฟโอ้ผมเข้าใจผิดนี่หว่า
ไม่มีมุกครับไม่มีมุก
โอ้ไม่มีมุกโอ
ไม่มีมุก้
นะฮะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ่าแล้วน้ำ เริ่มเดือดแล้วนะครับน้ำกระทะเริ่มร้อนแล้ว
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เริ่มร้อนแล้วนะครับ
เอา
เอานะครับ
ไป โอ้ย
อันนี้เราจะให้ร้อนมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่ฟูนะครับตามสูตร
โอ้ จะอมน้ำมันเลยฮะ
มันจะอมน้ำมันนะฮะเราก็ต้องแบบให้ค่อยๆให้มันพองขึ้นมานะครับนี่เป็นสูตรเฉพาะนะครับเรียนมาครับ
อื ม แล้วฮะเฮ้ยสมัยก่อนเชฟทำอะไรสมัยก่อนนะ
โอ้สมัยก่อนนี่ผมนี่อดแทบตาย
เอ้าทำไมอ่ะเชฟ
ก็อดแทบตายดิก็ไม่ได้ทำอะไรไง
เพิ่งจะมีอาชีพ
เพิ่งจะมีอาชีพเพราะว่าเห็นว่าเรียวเนี่ย้เขาเริ่มสร้างรายได้ไงก็เลยหันมาทำคลิปแล้วตอนเนี้ย
โอ อืม ก็เริ่มแบบมีอะไรทำน้อย
ใช่
แต่ก่อนคือไม่ทำอะไรเลยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอันนี้อันนี้ร่อนเฉยๆครับร่อนเฉยๆให้มันเป็นลีลาเนี่ยความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับ
ร้อนเอาร้อน โอ้เชฟสีสันน่ารับประทานมากเลยครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ เริ่มร้อนแล้วสีสัน
ว้าว แจ๋ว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 เชฟ
นะมันจะเริ่มฟูนะครับเริ่มหอมนะ โอ้ยเป็นไงครับสุกเหลืองอลามเลยเป็นไงเสร็จไปก่อนนะครับหนึ่งเมนูนะครับ
โอ้เมนูนี้ง่ายๆจากตุรกีเชฟระวังนะครับผม
เป็นเป็นออเดิร์ฟง่ายๆนะครับ ครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
นี่ฮะ ไข่ ตุรกีครับผมโอเคเดี๋ยวผมไปจัดจานไปตรงนู้นก่อนนะครับผม
โอเค
เอาเชฟ
ครับ
มาแล้วครับเมนูต่อไปอะไรครับเนี่ย
เมนูต่อไปนี่ก็คือหมูสามชั้นนะครับผัด
สามชั้น
ผักขมนะครับ
โอ้โห
เราใส่อันดับแรกเราใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยนะครับพอพอหอมได้ที่แล้วทีนี้เราก็ตามด้วยหมูสามชั้นนะครับเอาไปรวนเลยนะฮะ
ใส่กระเทียม
ครับ
โอ้โห
รวนให้สุกนะครับช่วงขณะที่รวนอยู่นี่ก็หยอดน้ำไปสักนิดนึงนะครับ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้มันติดกระทะเพื่อไม่ให้หมูมันติดกระทะ
อ๋อ แต่น้ำมันเรายังใส่
ใส่น้ำลงไปช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันหมูมันจะออกมาน้ำมันเนี่ยเราจะไม่ใส่เยอะนะฮะเราใส่นิดเดียว
น้ำอีกโอ้ โอ้ โอ้น้ำมันจะออกจากหมูอยู่แล้ว
ครับมันจะออกมาจากหมูสามชั้นอยู่แล้วเพราะเราใช้หมูสามชั้นในการผัดนะครับตามสูตรเลยครับแบบฉบับที่เรียนมาจากตุรกีเลย
อ๋อ ตุรกีเลยอยู่อำเภออะไรครับตุรกีฮะ
ครับ เอ่อพิมาย
พี่ไม้
ใช่ครับ
มันไม่ไม่คล้ายแถวโคราชหรือเปล่าครับ
มันเขาเรียกเขาเรียกว่ารัฐดีกว่าอย่าไปเรียกว่าเป็นใช่ที่นั่นเขาเรียกรัฐ
รัฐ อ๋อรัฐรัฐรัฐ อ๋อรัฐธงรัฐ
รัชโยธิน
<laughs> โอ้ยพี่ไม้
อยู่พิมาย
พี่ไม้มันคุ้นๆมันเหมือนอยู่ไทยก็มีนะอำเภอพี่ไม้เนี่ย
มีคล้ายๆกันที่นู่นก็มีอำเภอพิมาย
อ๋อแต่ว่ารัฐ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 พี่ไม้
มีมีเขาเรียกรัฐรัฐพิมายใช่ใช่
โอ้โหเชื่อถือได้ไหมครับเนี่ยเชฟเนี่ย
ตามด้วยซอสนะครับเมื่อสักครู่นี้ใส่น้ำปลาไปแล้วนะแล้วก็ตามด้วย
ความกลัว ผมนัว
ผงนัวนะครับผมอะไรยี่ห้ออะไรดูเอาเองนะครับอ่าจะหมดแล้วนะเนี่ย
ฉีกเลยครับ
ฉีกเลยนะอย่างว่าแหละบ้านนี้ก็ใช้ยี่ห้อนี้ตลอดนะ
ครับมันมัน
มันก็เลยหมดเร็ว
มันหอมครับมัน
ใช่
สบายครับผม
ผงนัวไม่กลัวใคร
ครับ
ตามด้วย
ผงนัวอีกครับผมเช่นเคย
ผงเช่นเคยนะครับนิดหน่อยใส่นิดหน่อยพอ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ
อือ
แต่บังเอิญว่าที่นี่ทานนะครับแต่ถ้าผัดที่บ้านจะใส่ผักชูรสมากกว่านะครับอ่าใส่เลยนะครับ
ใส่เลยเหรอครับเชฟ วันนี้ใส่ผักขมนะอันนี้คือ
ผักขมลงมาแล้วนะครับ
signature ของวันนี้คือผักขม
signature เลยนะครับ นำเสนอเลยนะครับผักขม
มีประโยชน์ไหมฮะ
มีครับมีประโยชน์ในเรื่องของการบำรุงสายตานะครับสำหรับผักขมแล้วก็ผู้ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเป็นการช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ทางสมองนะครับแล้วก็
อืม
ยังช่วยเรื่องของเกี่ยวกับมะเร็งด้วยแล้วก็ผู้ที่เบื่ออาหารนะเบื่ออาหารเนี่ยก็สามารถนำเมนูเนี้ยไปทำเป็นผักขมอบชีสได้หรือก็
อ๋อเอาที่เขาใส่พิซซ่าพิซซ่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับก็คือผักขม ผักขมชนิดนี้นะครับลองเอามาอบชีสดูนะครับรสชาติอร่อยมากเลยนะครับ
เหรอ แล้ว
อันนี้ใส่ใช้แทนผักคะน้าได้
แล้ว แล้วแหล่งที่มามันหามาได้จากไหนอะเชฟ
โอ้โหเยอะแยะเลยครับขึ้นตามข้างทางนี้เต็มไปหมดเลยครับทางรถฟงรถไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเลือกเลือกเก็บด้วยนะครับ
อ้าว เหรอ ไม่ใช่เก็บหญ้าเก็บอะไรมากินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ได้นะครับต้องเลือกเก็บด้วยว่าเอาเฉพาะที่ขึ้นอยู่บนเนินหรือว่าที่สูงหน่อยนะครับ
โอ้ ขึ้นอยู่บนเนินขึ้นบนบนโหนกอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พอเอามาแล้วเราก็ทำการล้างทำความสะอาด
อืม
ทำสะอาดก่อน
เติมน้ำอีก
เติมน้ำไปนิดนะน้ำแห้งนะครับเพราะเราจะหลีกเลี่ยงการใส่น้ำมันนะครับน้ำมันพืช
อ๋อ ห้ามดิห้ามเลยแต่แต่เมื่อกี้ใส่อยู่น้ำมันอยู่นะ
ใช่ นิดเดียวครับเราเราแค่ไปหล่อไม่ให้มันติดกระทะเฉย
อ๋อคือการ อ๋อแต่แต่ว่าตามสูตรเราไม่ค่อยใส่น้ำมัน
ๆครับ นี่ก็เพิ่ม ไปสักนิดนิดหน่อยนะครับอย่าไปใส่เยอะนะครับเพราะว่าในในในหมูก็ผักเนี่ยเขาชื่อผักขมแต่รสชาติเขาไม่ได้ขมเหมือนชื่อ
น้ำตาล อืม หวานหวานนะฮะ
ครับจะออกลักษณะคล้ายๆผักคะน้านี่แหละเหมือนผักคะน้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาที่ตู้มาให้เชฟด้วยเชฟ
ครับ
เหงื่อเต็มเลยนะครับผมกลัวลงไปในเมนูครับ
ก็เพิ่มความเค็มไปนิดนึงอะไร <laughs> ไม่เปลืองน้ำปลาดีนะ อย่างว่าปกตินะเชฟจะผัดเฉพาะระดับอันนี้นะ
ซับๆมาหน่อยเชฟ
อืม เอ๊ะมันคุ้นๆนะพื้นเนี้ยเอ้ยผืนเนี้ย เอ้ย
เฮ้ยเชฟอย่าสะบัดดิมันหอมมีซักแล้วครับ
อ๋อซักแล้วใช่ป่ะอดีตเคยเป็นอะไรมา
ซักแล้วครับ พักกี่นิ้ว แต่ตอนนี้กลับตัวกลับใจแล้ว
บ้าไปแล้ว มาหลอกเชฟ
เชฟจะรู้เยอะสิ จะทำเป็นเหมือนไม่รู้สิ
เอ๊เชฟถึงว่าเอ๊ะวันนั้นเชฟเคยมาลองแก้วอยู่นะ
ไม่มันกลับตัวกลับใจแล้วมันกลับตัวกลับใจแล้ว
แก้วน้ำดื่มอยู่ อ๋อมันกลับตัวกลับใจแล้วนะ
คนกลับตัวกลับใจไม่ให้โอกาสหรือไงเชฟ
โอ้ให้โอกาสครับให้โอกาส
อดีตมันเคยเป็นพระคีริ้ว
ปัจจุบัน
ยังเป็นพระคีริ้วอยู่
ว่าแล้วไงนี่เดี๋ยวก็แสบหน้าแล้วเริ่มแสบแล้วเนี่ยมาดูใกล้ๆนะครับมาดู
เอา เชฟยกยกโชว์กล้องไงนะครับยกโชว์กล้องไงนะ
เนี่ยนะครับสีสันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยพริกเราไม่มีนะครับถ้ามีพริกขี้หนูเนี่ยเราสามารถตำแล้วโขลกใส่ไปได้เลยนะ
อ่า เออ โอ้
อ่าจะเพิ่มความนัวไปอีกนิดนึงเพิ่มความเผ็ดร้อน
อยากใส่แป้งขี้หนูอืม
อ่าสีเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะ อืมอร่อยเลยทีเดียวครับ สูตรมาจะใส่ได้ประมาณสิบต้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะผักขมเนี่ยพอใส่เยอะมันก็ก็ใส่ได้เพราะว่ามันโดนความร้อนแล้วมันจะหดตัว
อืมโอ้โห ควันออกน่ากินมากครับเชฟ
หอมเลยนะ
หอมหอม
หอมเลยครับอันนี้ มันเราไม่จำเป็นนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่แค่ริมทางนะครับข้างบ้านเราเนี่ยสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้แทน คะน้านะครับคะน้าเนี่ย บางท่านเนี่ยทานทานผักขมแล้วจะลืมคะน้าเลยต่อไปท่านจะไม่ต้องใช้แล้วคะน้า
อืมแต่ข้าลุง
ใช้ข้าวลุง <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้โหเสียดายว่ะ
นี่ทำหกอีกแล้วเสร็จแล้วครับผม เมนู
สุดยอดครับ
ผักขมผัดหมู
สามชั้น
สามชั้นครับผม
ผัดผักขมครับ
ครับเดี๋ยวไปจัดโต๊ะแล้วครับผมเราก็ไปนั่งชิมกันครับผม เสร็จแล้วครับผมกับเมนูผักขมผัดหมูสามชั้นนะครับผมแล้วก็ไข่เจียวสูตรตุรกี
เรียบร้อยครับ ครับ
นะฮะแล้วก็อันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเชฟผัดมาจากบ้านครับผม
ไก่ ไก่ใต้น้ำครับไก่ใต้น้ำมีครับที่นั่นเขาเล่นไก่ชนเยอะไงตัวไหนตัวไหนแพ้ตีตายก็
ไก่ใต้น้ำแต่ไอ้ตุรกีมีไก่ใต้น้ำด้วยเหรอครับ โอ้ไก่ชน คือสังหาร
ทำเลยไก่ใต้น้ำ
ทำโอ้เนี่ยฮะผัดมาจากบ้านเลยเพราะว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมเชฟก็เลยผัดมาเอ้าลองเลยก่อนเชฟ
ครับ อ่าเดี๋ยวมาลองกินกันนะครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผมผมเปิดต่อมด้วยไข่ไข่ตุรกีดีกว่านะ
ครับผม
ไข่ตุรกีนะ เราตรวจโควิดแล้วนะครับเราก็เลยใช้ช้อนรวมได้ครับผม
ครับ อ่าลองชิมดูนะ
โอเค กินมากเป็นยา ถ่าย
ใช่
กินน้อยเป็นยาละบายโอ้
ระบาย แต่เนี่ยรู้สึกอาจจะเป็นยาถ่ายมากกว่า
อืม รสชาติดีครับเชฟเดี๋ยวลองผักขมดูนะผมผักขมดู
ผักขมเนี่ยมันจะช่วยในระบบ
นะ
ขับถ่ายในร่างกายอยู่แล้วแล้วก็เบื่ออาหาร
นี่ครับผมผักขมนะครับผม ลองดูครับ
เป็นไงบ้าง
อืม ผมว่ารสชาติมันคล้ายๆคะน้านะ
ใครครับคือพี่น้องกันเลยอ่ะ แทบจะแยกไม่ออกเลยในในเรื่องของ ของรสชาติ
อืม
จะนุ่มกว่าจะมีความรู้สึกมันนุ่มกว่า
ใช่มันนุ่มนุ่มกว่ามันไม่แข็ง
ถ้าเราเราได้กินผัด ผัดเอ่อหมูสามชั้นแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเราลองลองนึกสภาพว่าถ้าเอาไปอบชีส
อืม
มันจะนุ่มยิ่งกว่านี้อีก
อืมเขามีขายไหมหรือว่าหาได้ทั่วไป
ทั่วไปครับซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างทางครับ วิ่งผ่านไปเจอเนี่ย หยุดทันทีเลยครับเก็บได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเชฟเอาหยิบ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 มาดูเชฟหยิบมาดูหน่อยฮะ
แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาด นี่ครับลักษณะต้นจะเป็นแบบนี้
คือถ้าเรามองเห็นตาเปล่าเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร ที่มันเป็นหญ้าแต่เราสังเกตก้านแดงแดงนี่ป่ะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก้านแดงเนี่ยมันก้านแดงมันไม่ใช่กระท่อมหรือเปล่าเนี่ย
สังเกตง่ายครับ อ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> คนละคนละพันธุ์กัน
คนละ คนละพันกัน
คนละสายพันธุ์
ในก้านแดงเหมือนกันอ๋อแล้วก็จะมีดอกแบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ดอกดอกอันนี้สามารถพอมันแก่แล้วเนี่ยสามารถเอาไปโรยปลูกตามบ้านเราได้
อืม
ในแปลงผักเราได้ครับ
นี่ฮะ ดอกมันถ้ามองมันเผินก็คล้ายเหมือนคล้ายดอกกัญชานะครับถ้าดูดีๆนะ
ครับ ดอกมันทานได้เลยนะทานได้
เชฟลองทานให้ดูเนี่ย
ไม่ไม่ต้องทานผัดผัด
เอาผัดก่อนนะกินดิบๆมันมันมันไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ มันไม่ดี
มันอืด
มันจะปึงปังปึงปัง
อ๋อมันดีดมันดีดอ๋อ อ่าโอเคโอเค
พูดถึงว่ารสชาติของไข่มันจะมีความหอมของ
เนอนุ่ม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 
หอมของพริกเหมือนคล้ายๆพริกเผา
ใช่ อืม
พอเราใส่ ใส่พริกไปหน่อย
ก็ลองเอ่อ
พริกกับกระเทียม
ไข่ราดไข่ราดน้ำเชฟหน่อยเนี่ยไข่ราดน้ำเป็นไง
ครับ
ไข่น้ำครับผม
ก็ไปทำทานกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
อืม
เหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
อืม
ที่ว่า วัยสี่สิบขึ้นไปนะครับสี่สิบอัพขึ้นไปครับ
อ๋อ
ทานได้ได้ดีเลยทีเดียวเพราะว่าช่วยในเรื่องของสมองเสื่อมนะอัลไซเมอร์แล้วก็บำรุงกระดูก
อืม
บำรุงโลหิต แล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมนูนี้นะแนะนำครับ
อืม
ถ้าท้ายดีก็ไปอบชีส
อืม
สุดยอดครับ ซื้อชีสมานะครับแล้วก็นำไปอบนะ แล้วทาน เป็นอาหารทานเล่นทานว่างได้
เอ้า
อร่อยครับ
มีคุณกรณ์มาครับผม มาครับมาครับผมมาครับ
มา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 
สวัสดีครับ
เข้ามาครับผม
สวัสดีครับหมูมาพอดีเลย
ทานอะไรกันอยู่ครับ
มานั่ง
ทานอะไร
มือหนึ่ง
มานั่งครับ
ทานอะไรกันอยู่นี่
อันนี้ก็กุ๊กมือหนึ่งของเรานะฮะ
โอเคคุณคุณกรณ์ครับผมนี่มองกล้องครับผมสวัสดีสวัสดี
อ๋อ
กรปัญญาปันสุขนะครับ
กล้องครับผม ครับผมอืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้ว
วันนี้เพื่อนทำคลิปอะไรกันครับ
ลองคุณกรณ์ชิมหน่อยครับผม
เอออะไรอะไรเนี่ย
วันนี้
มามาขมผักขม
วันนี้พี่นำเสนอ
ผักขม
อืม
signature
ครับลองลอง
เดี๋ยวลองชิมนะครับลองชิมดูว่า
ของรายการเลย
อืม
อร่อยไหมครับ
กลองใหญ่นะครับกลองใหญ่
นะครับ
ผัด
อืม
อืม
ผักขมผัดหมูสามชั้น
เป็นไงฮะ
อร่อย
รสชาติเป็นไง
เป็นไงครับ
อร่อยมาก
อร่อยนะ
เมื่อกี้เมื่อ
ได้กินแล้ว
มันจะนุ่มๆนะ
เมื่อกี้กินเราเป็น
นุ่มนุ่มกว่าผักคะน้า
นุ่มๆนะอืมนุ่มๆนะ
ได้กินธรรมชาติครับ
ใช่ครับถ้า เอาไปผัดเออหรือเอาไปอบชีสเนี่ยมันจะมีความหอม
เคยกินมาก่อนไหม
นุ่มและอร่อย
เคยกินแบบอบชีสครับ
ครับ
อืม
แต่อันนี้ครั้งแรกนะครับที่ที่เอามาผัดใส่หมู
เอามาผัดคะน้าใส่หมู
แต่แต่หอมไหม หอมนะ
แล้วท่าน
แทนแทนผักคะน้า
ไปทำนะ
รสชาติมันผักคะน้าเลยนะ
ครับ คล้ายกันเลยคล้ายกันเล้ย
ไม่โอ ต้องยอมรับนะครับว่าไม่ไม่เสียแรงนะครับที่เชฟตุรกีที่ผมทำให้กินเนี่ย
ยังมีอีกหลากหลายเมนูนะครับที่จะนำเสนอนะครับแต่ช่วงนี้นี่ยังติดภารกิจหลายๆอย่างก็เลย
อืม
วันนี้ได้ไปถ่ายทำเรียว
ครับ
ในช่องของ
กินแหลก
Facebook กินแหลกแดกแดกกระจายแล้วเป็นเกร็ดความรู้
กินแหลกแดกกระจุย แดกกระจายเออ อืม
เกี่ยวกับ พืชสมุนไพร
อืม
ข้างทางหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตข้างทางหรือ pharmacy ข้างทางครับ
ครับ นี่ฟาร์มาซีด้วย
ทีนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้เก็บ ผักชนิดนี้นะครับมาฝากน้องชายให้น้องชายได้
อืม ครับ
ชิมถึงรสชาติของมันนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไปตลาดอีกต่อไปแล้วนะต่อไปนี้นะ
อ่า ครับผม
ก็สามารถมา adapt
อืม
ทำเป็นแกงต้ม
ผัก
ผัดแกงทอดได้หมดเลยอันนี้ก็สามารถชุบแป้งทอดได้ครับผม
อ่าตามตามตามได้หมดเลย โอ้ชุบแป้งทอดแบบกรอบๆกินกับน้ำจิ้มได้หมดเลย
ได้ใช่เช่นกันครับ
ซีฟงซีฟู้ดจิ้มหวานได้หมดเลย
ครับได้หมดครับได้หมดอันนี้ลวกกินกับปลาเผาหรือกับน้ำพริกได้หมด
ได้เหมือนกัน โอ้โหโลก
ได้หมดครับ สรรพคุณเยอะแยะเลย
นะฮะ
ครอบจักรวาลครับ
โอ้โหจากจักรวาลมาเวลเลย
มาเวล
โอ้โห
ขอนำเสนอเลยเนี่ย
โอ้
สำหรับผักขม
อ่ะเดี๋ยวแล้วให้คุณกรณ์ชิมไข่เลยครับผม
ไข่อันนี้อันนี้ก็ใส่ผม
อ่าครับผม
ไข่ไข่สุดตุรกีครับผม
เหมือนกันนะครับ
สูตรตุรกีอันนี้จะใส่พริกพริก
ครับ
ใส่พริก
พริกป่นหรือพริกเผาก็ได้ใส่ไปนิดนึงแล้วก็
อืม เพราะว่าเชฟเนี่ยเขา เรียนมา
กระเทียมซอยนิด
อร่อยทุกอย่างครับ
ครับ อืม
ครับผม
โอเคเชฟผมว่าเดี๋ยวกินกันเลยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะนะยืดเยื้อนะ
อ่าเดี๋ยวเราไป
โอเคเดี๋ยว
ต่อกันใน อี พี หน้าครับ
นะครับก่อนจากกันไปนะครับผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่คอยติดตามผมแล้วก็ไม่ไม่ห่างกันไปช่องแบตโรเตี้ยนะแล้วก็จะมีซิทคอมอีกคุณกรณ์ฝากนะครับฝากช่องนะครับผม
ครับ แบตโรเตีย
ก็มีโอกาสฝากช่องนะครับเป็นชื่อช่องใหม่แล้วครับเป็นเปลี่ยนเป็นกรปันสุขนะครับก็หวังว่าจะสร้างรอยยิ้มและความสุขให้ทุกคนนะครับ
อ่า อ่า
ครับแล้วก็ติดตามด้วยนะผลงานของเขานะครับรถตุ๊กๆสามล้อนะ
ครับ ครับ
ส่งขายต่างประเทศนะครับผมออเดอร์เข้ามาได้เลยนะครับ
อือหือ
ผ่านทาง Facebook นะครับ
เชฟเหม็นด้วยกินเบียร์ปะเนี่ย
ครับ ไม่เชฟกินผักโขม
จะกินเบียร์เนี่ย
เชฟ เชฟเหมือนป๊อปอาย
อ๋อ จะกินเบียร์เชฟเนี่ยแล้วก็
เขียวๆเหมือนกันเขียวๆเหมือนกัน
อ๋อเอาเอาฝากฝากช่องหน่อยครับเชฟเชฟ
ครับสำหรับผมนะครับก็ขอฝากช่องด้วยนะครับผมธนพัฒน์อ่อนละไม้นะขอฝากช่องกินแหลกแดกกระจายนะครับ
อ่า อืม ครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อบ๊ายบาย
ครับ